สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้ช่วงเช้าๆพาพี่น้องมาชมสวนเกษตรพอเพียงของ เพชรทองฟาร์มนะครับ ข้างหน้านะครับเป็น โคกหนองนาครับเป็นหนองนา ปลูก ข้าวปลูกพืชเพื่อที่เป็นองค์ประกอบในการเลี้ยงหอยนะครับเลี้ยงหอย เชอรี่แล้วก็หอยจูบนะครับ เราจะพายางมือเรื่อยๆนะครับ ในส่วนที่เป็นโคกนะครับก็จะมี ปลูกพริก ครับพริกก็ เป็นโรคว่าได้ผลครับอินทรีย์ก็เลยปลูกตะไคร้ครับ ปลูกตะไคร้ แล้วก็ปลูกต้นมะละกอเป็นแถวนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้าๆครับพี่น้อง นี่ครับมีไก่นะครับไก่อยู่นี่ก็ประมาณ สองร้อยตัวครับ เอาไว้ต้อนรับแขกไปไทยมา เลี้ยงโดยน้องพุกแล้วก็พี่เจี๊ยบนะครับ ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำใส่ น้องนาพอดีครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำไหล น้ำไหล ไฟสว่าง <laughs> ในส่วนก็จะมีจอกครับจอกน้อยจอกใหญ่จอกกุหลาบนะครับ เดี๋ยวจะพาเบิ่งไข่หอยเชอรี่ครับ ไข่หอยเชอรี่ เห็นบ่ครับอืม อ่าในส่วนผมก็จะอยู่ไกลๆพุ่น อ่ะอยู่เงา ในแนวของคู่ คลองนี่ก็จะปลูกต้น ผัก อ่าผักผักชูรสครับดูผักชะยานะครับ ในส่วนของนี่ก็จะมี ผักตบครับ แล้วก็มีหอยหอยเชอรี่ครับ นี่ก็เป็นที่ปลูกเอ่อส่วนประกอบของ มังเลี้ยงหอยจูบครับเออเออแม่นละหอยจูบหอยขม ตัวนี้กำลังขุดครับเพื่อจะขยาย เป็นการเลี้ยงกบ เลี้ยงปูหรือแมงดาหน้านะครับกำลังขยายกัน ก็ใส่แรงงานคนขุดเอาครับ ภาพรวมทั่วไปนะครับ ก็ขอบคุณพ่อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ